นี่แกรู้ไหม แกน่ะแพ้แน่ แกต่างหากที่ต้องแพ้ พวกเรามีคนที่แข็งแกร่งกว่าแก อีอย่าพึ่งเพื่อน โอเคก็ได้ ตอนวัดแข่งได้เจอกันแน่ ฉันเลเวล2แล้วเฟ้ย ฉันก็เลเวล2ได้ ถ้าเกิดใครเลเวลขึ้นก่อนก็ได้เปรียบ โอเคเลย ฮ่าฮ่า อีก5 วันมาเจอกันนะ ขี้แพ้ ขี้แพ้อะไรเล่า ตบหัวไปอีกได้ป่ะ ตบดี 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 โดนปรับแพ้น่ะ ได้ ไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดเป็นคนในทีมเดียวกัน โจมตีกันไม่ผิดกฎนี่ ใช่แล้ว ควบคุม เฮ้ย แบบนี้ก็ผิดกฎ ใช้พลังก่อนแข่ง วายไอโรนวายวายวายไอโรนไอโรนวายวายฉันไม่ได้หัวโล้นไอ้นี่มันตบหัวฉัน เส้นผมฉันขาด ได้ อีก5 วันมาเจอกัน นี่นายนะยังไม่รู้พลังที่สองของตัวเองใช่ไหม ใช่ ฉันอยากรู้มากเลยอ่ะ ฉันกำลังนึกอยู่ เรื่องที่สองอาจจะเป็นจากที่แบบอัปเกรดจากพลังก่อนก็ได้ พลังก่อนเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มันมีหลายพลัง จริงด้วย นายก็มีหลายพลังอยู่แล้ว ยิ่งขยายร่างได้อีกขี้โกงเลยอ่ะ ใช่พวกนายน่ะมันขี้โกง ขี้โกง ขี้โกง ใช่ ขี้โกงสุดๆ ใช่ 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 อะไร ฉันเพิ่งเลเวล2พวกเราก็เลเวล2เลเวลเท่ากันแต่นายตัวใหญ่กว่า ก็ได้เอ้ย นี่ฉันมีแผนแล้ว เราต้องให้คน เอ๊ะเดี๋ยว นายสามารถใช้กระสุนเป็นตัวเองได้ไหม ได้สิ แต่ว่าฉันยังไม่แน่ใจอะถ้าเกิดฉันเจ็บขึ้นมา คือฉันจะเอาแนวหัวไปแทนขา ก็จริงของนาย แต่ฉันสามารถใช้พลังในการสังเกตการแบบฟวบไปดูฝ่ายศัตรูได้ ดูเลยเพื่อน ดูเลย ดูเลย โอเค ดูด นี่เดี๋ยวฉันจะใช้พลังเลยนะ โอเคเพื่อน พลัง Escorat Betty Shrek Blue จะเตรียมตัวตายเลยพวกนั้นนะ ฮ่าฮ่า ข้ายิงเร็วที่สุดแล้วเดี๋ยว ทำไม ฉันรู้สึกเหมือน ฉัน โดนตึงแขนไว้กับปืนนี่อย่าบอกนะว่า พลังของหนึ่งในนั้นคือ ตรึง ขี้โกงจริงๆเอ้ยแขนฉัน ปล่อย เอ้ยเอ้ยปล่อยนะ ฉันรู้เพื่อนฉันรู้ นายนั่นแหละเอามือวางไว้อย่างนั้นเองนะ เหรอ จริงด้วย อีกข้างหนึ่งล่ะ
มาลองกินขนมโบราณกัน ไปลองกินวุ้นกรอบกันเลย โอ้ศิลา
อีกข้างหนึ่งก็ต้องติดไว้อย่างนั้นตลอดกาลไม่ยอมหรอกนะ โอเคฉันได้ ว้าวฉันน่าจะใช้ปืนนี่ได้นะ ฉันว่าฉันจะติดปืนไว้อย่างนี้เลย นี่ดูเวลาใช้ก็แบบเป้ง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 เป็นไงเท่ป่ะ เท่มากเพื่อน ตาฉันตาฉันโอเค แปลงร่างเป็นข้าวโพด เฮ้ย พุ่งชน เพื่อนนายลืมหรือเปล่าว่าถ้าเกิดนายแปลงร่างแล้วนายจะอยู่อย่างนั้นตึงวัน จริงด้วยไม่นะ งั้นฉันจะไป ที่ที่มันอยู่ ย่า เร็วมันจะมาหาเราแล้ว ทำอะไรหน่อยสิ วิธีเดียว
หนึบมากอ่ะรสชาติเหมือนองุ่นเคียวโฮเลยมีร้อยให้เต็มพันไปเลยอันต่อไป
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้เป็นหน้าผา เพื่อน
บวย
ไปไหนอ่ะ
กลับห้อง
โอ้กลับห้องแล้วแม่กวางโทรมาเหรอลูก
โอ้ยตกใจ
คุณยายโทรมา
แม่ถามว่าพี่จะกลับห้องกี่ทุ่มยายบอกว่า2 ทุ่มเท่าไหร่ไม่รู้แม่ก็เลยว่าตอนนี้ 2:40แล้ว
แม่กวางให้กลับห้องครับ
เฮ้ย ฉันเริ่มรู้พลังที่สองของฉันแล้ว พลังที่สองของฉันคือ ยืด เฮ้ย ทำไมฉันโดนตรึง ปล่อยฉัน เฮ้ย ใครตึงเนี่ยเฮ้ยทำไมฉันขยับตัวไม่ได้ ฉันเอง เฮ้ย กาจะมาสอดแนมซะหน่อย พวกเราไปสอดแนมแกมาแล้ว ย่าลูกทีมสลาตัน
ลูกทีมสลาตันก็มา
อุ้ย
เป็นยังไงลูกทีมสลาตัน รีเกมอยู่เหรอ โอ้โห
ตายไปซะ
นอนกี่ทุ่ม3 ทุ่ม
<coughs> แกนะแก
อยู่กับ หน้าจอทั้งวันเนี่ย
พลัง แกจะต้องตาย
จะไปแล้วนี่
เอ้ย
เฮ้ยแม่กวางไปแล้ว
ย่า
ไม่บอกแม่กวางโชคดีก่อน
เขารีเกมอยู่ปล่อยเขา
เหรอ โอ้โหเขาบอกแม่แค่นี้ไม่ได้เหรอ
เอ้ยย่า ย่า ย่า เฮ้ย แกนะแก พลังการควบคุมข้าวโพดของฉัน ได้เวลาข้าวโพดแปลงผัก เอ้ย พลังแห่งการใช้แปลงผัก ยิงไปเลยกระสุน กระสุนแปลงผัก ฟิว ไหนไหนกระสุนแปลงผักอะไร นี่ยังไงเล่า กระสุนแปลงผักจริงๆด้วย แต่มันเลยไปแล้วล่ะ เออจริงด้วย ลืมคิดเลย เพราะฉะนั้น กระสุนข้าวโพดยักษ์ ย่า เอ้ยทำไมมันยังไม่ตายเนี่ย แก มาเลยเข้ามา ตั้งการ์ดรอตั้งนานแล้ว เข้ามา ได้เลยเย้ เฮ้ย แกนะแก พลังฉายลำแสงเลเซอร์ เอ้ย ได้สักที เอ้ย แกจะต้องตาย ด้วยกระสุนของแกเองล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ย่า ตายด้วยกระสุนของแก อย่าลืมนะว่าข้านะมีพลังในการควบคุมข้าวโพด แล้วไง อย่าบอกนะว่าข้าวโพดนี้คือแกนะ ใช่แล้ว แกแพ้แน่ อะไรแพ้ต่างหาก เออ แกต้องแพ้ เฮ้ย ย่า อะไร อะไร ฉันจะไม่สะทกสะท้านเลย เออ พุ่งกลับไปทางหลัง เฮ้ย แกนะแก แกจะต้องตาย แกต่างหากที่ต้องตาย ย่า ไม่สะทกสะท้านเหมือนกันเฟ้ย ลูกเตะสลาตัน หมุนตัวและ ด้วยพลังขั้นสุดยอด เฮ้ย ฉันก็จะเป็นพลังขั้นสุดยอดเหมือนกัน เฮ้ย แกแพ้แน่ แกต่างหากที่ต้องแพ้ พลังขั้นสุดยอด อัลติเมท กระทืบ เฮ้ย ย่า เฮ้ย แกนั่นแหละต้องตาย ย่า เฮ้ย ย่า กระโดดถีบ ตีลังกาหนึ่งที จังหวะนี้แหละ กระทืบ ยาย โยนขึ้นฟ้าไปเลย เพื่อนเราไปหาที่นั่งมาดูหนังเปล่า เออ ด้วย เห็นด้วย เห็นด้วย เฮ้ย ไม่ต้องมาดูนงดูหนัง ช่วยกันก่อนได้เปล่า เฮ้ย แกนะแก กระโดดถีบแบบอัปเปอร์คัต เอ้ย มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยแกนะแก เดี๋ยว ได้เล่นนี้สนุกจังเลยเย้ย่า อัปเปอร์คัน เฮ้ยแกก็ต้องโดนสวนเหมือนกันล่ะด้า ย่า พลังขั้นที่3บดล็อกเลเวล3พลังเลเวล3เฮ้ยตูม คอมเลย ไอ้กระจอกเอ้ยแกอยู่ไหน ลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า เฮ้ย ตูม ไหนดูสิแกอยู่ไหน แย่แล้วเพื่อน เดี๋ยวฉันยิงสกัดเอง เฮ้ย แกจะต้องตาย เอ้ยย่า เฮ้ยเปิดยิงเลยนะเพื่อน โอเครีบยิงเลยกระหน่ำยิงเลย ตุ้ง อะไรโดนขาเนี่ย โอ้ย ง่ายจังเลย แต่เขาบอกว่าไม่ให้โจมตี สวัสดีพวกขี้แพ้ พลังเลเวล3กันเหรอ เลเวล2ต่างหากเรา แกยิงอะไรอ่ะเม็ดถั่วเหรอเม็ดถั่วอะไรเล่านี่มันปืน ปืนทำไมเล็กจังอ่ะเฮ้ยมันทับเพื่อนเราอยู่อ๋อฉันได้ยินเสียงแก เฮ้ยตีลังกาหนึ่งตลบแล้ว ต่อยหนึ่งทีทูม เย้ยยะ แกจะต้องโดนจับ เย้ย ย่า ไปฉันนะ เฮ้ย แกต้องตาย ตายสถานเดียว บินขึ้นฟ้าก่อนละกัน อ้าวดังไม่เห็นดังแล้วอ่ะโอ้ เดี๋ยวก็มามั้ง ย่า เอ้ย วี ตู เอ้ยแกนะแก ปล่อยฉันนะ คอยจะปล่อยง่ายๆกันเหรอย่า นี่คือการซ้อมเฉยๆเฟ้ย ย่า ตรึง เออ แกโดนตรึงหัวแล้ว เอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า แกจะต้องตาย เฮ้อเฮ้อ พลังงานหมดแล้ว เฮ้ยไปดูอาการเพื่อนเราก่อน เออใช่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  ไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว รอฉันด้วยเพื่อน
ใครพิมพ์คำว่า99ทางใต้คลิปนี้นะคะ มันจะตกเฉลี่ยทาง99 บาทยังไม่พอ ใครที่พิมพ์99นะจะได้แถมตัวไฟเบอร์ไป2ถุงนะคะ ใครที่ไม่พิมพ์
เฮ้ยฉันไปดูเพื่อนฉัน ในฐานะที่เขาเป็น ใกล้เคียงกับแฝดของฉัน ฉันจะไปดู เฮ้ยแต่ฉันคบมาก่อนเขา ก่อนนายอีกนะ เฮ้ยไปดูด้วยกันก่อนเถอะนะ เฮ้ย เฮ้ยบินไปเถอะ โอเค ไปกันเวดเวด เพื่อน นายเป็นไรเปล่า ฉันพลังงานหมด ถ้าพลังงานหมดเกิน1 วัน ฉันจะตาย แล้วต้องทำยังไง พาฉันไปหาแคคตัสหน่อย ได้เลยเพื่อน อุ้ยแขนฉันขาดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร เอาเจ้านี่แหละ ลากฉันไป โอเคเพื่อน เออ เฮ้ย ฉันลากนายไปแล้ว อ๋ออาการนายหนักนะเพื่อน ฉันคงต้องซ่อมนายแล้วล่ะ การซ่อมหุ่นยนต์มันยากมากเลย นายไปทำอีท่าไหน ฮะ ฮะ เดี๋ยวข้าหน้าแม็กเกตให้หน่อย แม็กเกตแล้วก็แพ้นะสิ จริงด้วย ก็ได้ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ ถ้าเกิดพังอีกไม่ซ่อมให้แล้วนะ เข้าใจไหม ก็ได้ งั้นนายก็ติดระบบป้องกันให้ฉันซิ เออจริงด้วย โอ้ยหัวฉัน เป็นไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวฉันซ่อมให้